ใครที่ป่วยบ่อยง่ายมากขึ้น หรือว่าภูมิตกบ่อยมากขึ้นเนี่ยครับอาจจะต้องใส่ใจกับสุขภาพของลำไส้ของคุณให้มากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย 70% อยู่ที่ลำไส้ของเรานั่นเองฮะหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าการจะดูแลลำไส้เนี่ยต้องกินแบคทีเรียที่มีชีวิตก็คือโปรไบโอติกส์แล้วก็ควรต้องกินพวกพืชผักซึ่งเป็นอาหารของแบคทีเรียเหล่านั้นก็คือพรีไบโอติกใช่ไหมล่ะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยครับเริ่มมี Product ที่ดูแลลำไส้ชนิดใหม่ๆ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับเขามักจะใช้คำว่าเชื้อแบคทีเรียที่ตายแล้ว หรือว่า heat kill bacteria ที่เราเรียกว่า postbiotics นั่นเอง ซึ่งเป็นคำใหม่ เรียกว่าเป็นเจนใหม่ของการดูแลสุขภาพของลำไส้ ซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเราเคยได้ยินมาตลอดว่าเราต้องกินจุลินทรีย์ที่มีชีวิตสิมันถึงจะเป็นประโยชน์ แล้วการกินจุลินทรีย์ที่มันตายแล้วเนี่ยมันจะไปช่วยดูแลสุขภาพของลำไส้รวมไปถึงเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้ Top to Toe นะครับจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Postbiotics ซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูล Biotics Generation ใหม่ในการดูแลสุขภาพของลำไส้ แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับ โดยผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับแบคทีเรียตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Lactobacillus Paracasei MCC1849 นะครับ ซึ่งแบคทีเรียตัวนี้นะครับมีงานวิจัยที่ศึกษากันมาอย่างยาวนาน ว่าเจ้าโพสต์ไบโอติกที่ผลิตจากแบคทีเรียชนิดนี้นะครับมันสามารถที่จะช่วยดูแลสุขภาพของลำไส้ แล้วก็ boost ระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ยังไง และมีวิธีกินยังไงที่จะดีกับระบบภูมิคุ้มกันของเรามากที่สุดครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
มันมีหลายปัจจัยมากเลยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่แย่ลงหรือว่าตกลงแล้วก็ป่วยง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างแรกคือเรื่องของอายุครับใครที่อายุมากยิ่งขึ้นเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันก็จะทำงานได้ถดถอยลงไปนะครับยิ่งใครทำงานหนักเครียดแล้วก็กินอาหารที่ไม่สมดุล รวมไปถึงเวลาที่คุณออกไปนอกบ้าน แล้วก็ได้รับสารพิษเนี่ยครับจากในอากาศนะครับฝุ่นเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันของเราได้นะครับนี่พูดถึงระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยครับหลายๆคนเนี่ยก็มักจะนึกถึงเม็ดเลือดขาวเป็นอย่างแรกเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยใช่ไหมว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยคือทหารที่จะคอยปกป้องร่างกายของเรา ซึ่งเม็ดเลือดขาวเองก็มีหลากหลายชนิด มีทั้งรูปแบบที่เป็นแนวปะฉาดาคือบู๊เลยนะครับ เจอสิ่งแปลกปลอมตัวไหนเข้ามาร่างกายเนี่ยก็วิ่งเข้าไปจัดการ หรือว่าอาจจะมีเม็ดเลือดขาวอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการจัดการกับเชื้อโรคอย่างจำเพาะเจาะจงด้วยการสร้างแอนติบอดีขึ้นมานะครับ นอกจากเม็ดเลือดขาวจะเป็นหนึ่งในทีมของระบบภูมิคุ้มกันแล้วนะครับ หลายคนก็จะคุ้นว่าการกินวิตามิน หรือว่าเกลือแร่บางอย่างเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยภูมิคุ้มกันของเราได้ อย่างเช่น วิตามินซีแล้วก็ซิงค์หรือว่าสังกะสีครับ นอกจากเม็ดเลือดขาวแล้วก็วิตามินเกลือแร่เนี่ยครับยังมี สิ่งมีชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังของระบบภูมิคุ้มกันของเรา นั่นก็คือพวกจุลินทรีย์ครับ ซึ่งบริเวณลำไส้แล้วก็ระบบทางเดินอาหารของเราทั้งหมดเนี่ยครับจะมีจุลินทรีย์อยู่เต็มไปหมดเลยครับที่คอยปกป้องเราจากภัยอันตรายที่มาจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นสารพิษ หรือว่าจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีนะครับหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วว่าเราจำเป็นต้องกินจุลินทรีย์ชนิดดีๆ ก็คือพวกโปรไบโอติกส์เติมเข้าไปในร่างกายอยู่สม่ำเสมอ รวมถึงต้องกินอาหารของพวกจุลินทรีย์เหล่านี้ก็คือพรีไบโอติกส์ด้วยนะครับ เพราะว่าพอแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยมันได้อาหารมันก็สามารถที่จะสร้างสารดีๆ ที่เป็นประโยชน์กับร่างกาย ซึ่งสารดีๆเหล่านั้นเนี่ยเราเรียกมันว่าโพสต์ไบโอติกส์นั่นเองนะครับ โดยแบคทีเรียแต่ละชนิดนะครับก็สามารถที่จะสร้างโพสต์ไบโอติกส์ได้ หลายชนิดแตกต่างกันออกไป ซึ่ง postbiotics เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางอย่างสามารถจะช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร หรือว่าช่วยในเรื่องของการดูดซึมอาหาร ช่วยในเรื่องของอารมณ์ รวมไปถึงสามารถที่จะช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันด้วยครับ ทีนี้โปรไบโอติกส์เนี่ยมันคือแบคทีเรียที่มีชีวิตใช่ไหมครับ แล้วอย่างนี้การกินแบคทีเรียที่ไม่มีชีวิต หรือเรียกง่ายๆว่าเชื้อเป็นกับเชื้อตายนะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ต้องบอกว่าการกินทั้งเชื้อเป็นแล้วก็เชื้อตายเนี่ยมันมีประโยชน์ทั้งคู่ แต่ว่ามันมีข้อดีที่แตกต่างกันนะครับ การกินแบคทีเรียที่มีชีวิตเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับการเพิ่มปริมาณของทหารที่จะมาช่วยปกป้องคุ้มครองร่างกายเราจากเชื้อโรคต่างๆ แต่กองทัพเนี่ยมันก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับ ทหารมันจะทำงานได้เนี่ยจำเป็นต้องมีอาหารด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องกินพรีไบโอติกส์ควบคู่ไปกับโปรไบโอติกส์เจ้าแบคทีเรียชนิดดีๆเนี่ยมันถึงสามารถที่จะเพิ่มจำนวนได้ แล้วก็ช่วยทำงานในการปกป้องร่างกายของเราได้นะครับ แล้วพอโปรไบโอติกส์เนี่ยมันเพิ่มจำนวนในร่างกายเนี่ยมันก็จะสร้างสารดีๆ ที่เป็นโพสต์ไบโอติกส์มาช่วยทำงาน แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายของเราครับ แต่การกินเชื้อตายนะครับเราก็สามารถที่จะได้โพสต์ไบโอติกส์ที่อยู่ภายในเซลล์ของแบคทีเรียเช่นกันนะครับ โดยเป็นโพสต์ไบโอติกส์ที่ ready to use ก็คือพร้อมที่จะใช้งานเลย ไม่จำเป็นต้องรอให้แบคทีเรียเนี่ยมันไปเพิ่มปริมาณในร่างกายของเราก่อน พอคุณกินแบคทีเรียเชื้อตายที่มีโพสต์ไบโอติกส์อยู่นะครับ เจ้าโพสต์ไบโอติกส์ที่เข้าไปในร่างกายเนี่ยสามารถที่จะ active แล้วก็สามารถที่จะทำงานในการดูแลระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ทันทีเลย เพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างเชื้อเป็นกับเชื้อตายก็คือ การกินเชื้อเป็นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการเพิ่มจำนวนของแบคทีเรีย แล้วก็ให้มันค่อยๆ สร้างสิ่งดีๆ ที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายของเรา แต่การกินเชื้อตายหรือว่าโพสต์ไบโอติกส์ไปโดยตรงเนี่ยครับก็จะได้สารที่พร้อมใช้งานทันทีที่สามารถจะไปกระตุ้นแล้วก็ดูแลระบบภูมิคุ้มกันของเราได้เลยนั่นเองครับ อย่างแรกเนี่ยหลายๆคนอาจจะกินโปรไบโอติกส์ไม่ได้ เพราะว่าร่างกายเนี่ยอาจจะแพ้นะครับ โดยเฉพาะเด็กๆ หรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะแพ้จุลินทรีย์ชนิดใดชนิดหนึ่งโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ อย่างที่2ครับโปรไบโอติกส์เนี่ยมันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันเข้าไปอยู่ใน กระเพาะหรือว่าลำไส้ของเราแล้วเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยครับพอเรากินโปรไบโอติกเข้าไปแล้วพอมันไปถึงบริเวณกระเพาะอาหารของเราเนี่ยมันตาย เพราะว่ามันเจอสิ่งแวดล้อมที่อาจจะรุนแรงอย่างเช่น pH ที่เป็นกรดมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือแบคทีเรียที่อยู่รอดเนี่ยไม่เยอะครับ การกินโพสไบโอติกเนี่ยมันก็เลยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับ อย่างที่ 3 ครับโปรไบโอติกส์เนี่ยมันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันรอดชีวิตแล้วก็มีอาหารให้มันกินด้วย ซึ่งอาหารของโปรไบโอติกส์เนี่ยมักจะเป็นพืชผักผลไม้ เพราะฉะนั้นบางคนที่ไม่ชอบกินผักเนี่ยก็อาจจะไม่มีอาหารมากเพียงพอที่จะให้แบคทีเรียชนิดดีเนี่ยมันสามารถที่จะอยู่รอดได้ แล้วก็สร้างสารที่มีประโยชน์กับเราได้นะครับ อย่างที่ 4 นะครับ postbiotics เนี่ยมันเป็นสารที่ค่อนข้างเสถียรแล้วก็มีความ sensitive ที่น้อยกว่าเจ้าโปรไบโอติกส์นะครับ เพราะฉะนั้นการเก็บรักษาเนี่ยก็ไม่ต้องระมัดระวังมาก สามารถจะเก็บได้ทั้งอุณหภูมิห้อง หรือว่าอาจจะอยู่ในที่ร้อนนิดๆนะครับ มันก็ยังสามารถที่จะใช้งานแล้วก็ active ได้ ซึ่งตรงกันข้ามเลยโปรไบโอติกส์เนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้าง sensitive มากๆ ทั้งการเก็บรักษาการขนส่ง เจอสิ่งแวดล้อมที่มันรุนแรงนิดหน่อยไม่ว่าจะเป็นความร้อนเนี่ยมันก็ตายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น shelf life ของ probiotics เนี่ยมันก็เลยจะสั้นกว่า postbiotics ด้วยความที่ postbiotics เนี่ยมันเป็นสารที่เสถียรกว่านะครับ ก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการเอาไปใช้ผสมกับอาหารหลากหลายรูปแบบนะครับ เช่น การชงกับน้ำร้อน หรือว่าอาจจะไปใส่ในอาหารอื่นๆ หรือว่าขนมอย่างเช่นโยเกิร์ตแล้วก็กินรับประทานควบคู่กันไปได้ โดยที่มันยัง active อยู่นะครับ ทีนี้หลายคนน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่า postbiotics เนี่ยมันคืออะไร ถ้าให้สรุปอีกครั้งเนี่ย postbiotics เนี่ยมันคือสารดีๆ ที่แบคทีเรียที่มีชีวิตเนี่ยมันสร้าง ซึ่งมันจะสร้างได้ก็ต่อเมื่อมันได้รับอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นแบคทีเรียแต่ละชนิด กินอาหารแต่ละแบบเนี่ยก็จะสร้าง postbiotics ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติแล้วก็มีฤทธิ์ที่เป็นผลดีกับร่างกายแตกต่างกันนะครับ ทีนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ postbiotics ที่ได้จากการกินแบคทีเรียชนิดหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Lactobacillus Paracasei MCC1849 นะครับ ต้องบอกว่าชื่อแบคทีเรียเนี่ยมันยาวมาก ๆ เลยนะครับ แต่ไอชื่อยาวๆเนี่ยมันมีความสำคัญนะ เพราะว่าเวลาที่คุณไปเจอผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่เป็น postbiotics เนี่ยมันจะมีเขียนเสมอว่ามันผลิตมาจากแบคทีเรียชื่ออะไร แล้วเจ้าชื่อแบคทีเรียเนี่ยก็สำคัญมาก เพราะว่าคุณสามารถที่จะเอาชื่อนี้ไป search ดูได้นะครับ ว่ามันมีงานวิจัยอะไรที่ทำกับแบคทีเรียชนิดนี้ แล้วโพสไบโอติกที่ได้จากแบคทีเรียชนิดนี้มันจะมีสรรพคุณอะไรบ้างในการดูแลร่างกายของเรานะครับ ขออธิบายตัวชื่อนิดหนึ่งครับ ไอ้ชื่อยาวๆเนี่ยครับคำว่า Lactobacillus Paracasei เนี่ย หมดเนี่ยมันคือชื่อชนิดของแบคทีเรียนะครับ แต่ไอ้คำห้อยท้ายคือคำว่า MCC 1849 เนี่ยจริงๆ มันคือชื่อสายพันธุ์ของแบคทีเรียชนิดนี้อีกทีหนึ่งครับ จริง ๆ สายพันธุ์หรือว่า strain ของแบคทีเรียเนี่ยครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เช่นสุนัขนะครับ อย่างสุนัขก็ยังมีหลายสายพันธุ์เลยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นชิบะคอกี้อะไรเงี้ยทุกสายพันธุ์มันคือสุนัขเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น MCC 1849 เนี่ยก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งของแบคทีเรียที่ชื่อว่า Lactobacillus Paracasei ซึ่ง Paracasei คนละสายพันธุ์นะครับก็จะมี character ที่แตกต่างกัน เช่น มีความสามารถในการต่อต้าน antibiotics ที่ไม่เท่ากัน มีความสามารถในการสร้างสารดีๆ ที่เป็นประโยชน์กับร่างกายที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็น postbiotics เนี่ยมันต้องดูด้วยว่าผลิตมาจากแบคทีเรีย strain ไหน และเอาชื่อของ strain นั้น เช่น MCC 1849 เนี่ยไป search เพื่อหาข้อมูลนะครับ ทีนี้ที่ผมยก Paracasei MCC 1849 มาคุยวันนี้ครับ เพราะว่า strain นี้มันมีความโดดเด่นเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีการศึกษาวิจัยมายาวนาน แล้วก็ครบถ้วนมากๆนะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขารู้ได้ไงอะว่าต้องเอาแบคทีเรีย strain นี้มาฆ่าให้ตายแล้วก็ให้คนกินเพื่อที่จะได้ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันดี จริงๆเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาศึกษาโปรไบโอติกส์มาสักพักแล้วแล้วเขาก็เริ่มสังเกตว่าโปรไบโอติกส์หรือว่าแบคทีเรียชนิดที่สามารถผลิตกรดแลคติกได้คือตระกูลแลคโตบาซิลัสเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปเก็บเอาแบคทีเรียกลุ่มแลคโตบาซิลัสเนี่ยจากลำไส้ของคนเนี่ยออกมา แล้วก็มาเพาะเต็มไปหมดเลย แล้วก็มาคัดเลือกสายพันธุ์ดูครับว่ามันมีแลคโตบาซิลัสเนี่ยกี่สายพันธุ์บ้าง จากนั้นเนี่ยครับเขาก็เอา แบคทีเรียชนิดแลคโตบาซิลัสทั้งหมดเนี่ยครับไปลองเลี้ยงในห้องแลบห้องปฏิบัติการ แล้วก็ดูซิว่าแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถที่จะไปกระตุ้นเซลล์แต่ละชนิดให้มันทำงานได้ดีขึ้นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เขาก็ไปเจอว่าเจ้า Paracasei MCC 1849เนี่ยครับมันมีความโดดเด่นกว่าแลคโตบาซิลัสสายพันธุ์อื่น ในการไปควบคุมการทำงานของเม็ดเลือดขาว เขาเรียกว่ามันมีคุณสมบัติ immunomodulation นะครับ คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเจอว่าเซลล์ของม้ามที่เลี้ยงอยู่ในจานเพาะเชื้อในห้องทดลองเนี่ยครับ พอใส่เจ้า MCC 1849 ที่ตายแล้วไปเนี่ยครับ มันสามารถที่จะไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะครับ ให้สร้างไซโตไคน์ที่ชื่อว่า IL-12 หรือว่า interleukin 12 ได้ครับ ซึ่งเจ้า interleukin 12 เนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสารที่สามารถที่จะไปกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวตัวอื่นๆเนี่ยมันทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ถามว่ามันไปกระตุ้นอะไรได้บ้าง มันสามารถที่จะไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาว ชนิดที่ชื่อว่า B cell ครับ ให้สามารถที่จะสร้างแอนติบอดีได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เท่านั้นยังไม่พอครับ IL-12 เนี่ยยังสามารถไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ชนิดที่ชื่อว่า NK cell แล้วก็ macrophage เนี่ยให้มันทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยเจ้า NK cell กับ macrophage นะครับมันเป็นแนวบูครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเจอสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปแล้วก็จัดการให้เราได้ทันที พอนักวิทยาศาสตร์เขาเจอว่าการให้ Paracasei MCC 1849 ที่ตายแล้วกับเซลล์เนี่ยครับมันไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันทำงานดีขึ้น นี่เขาก็เลยสนใจต่อที่จะนำอันนี้ไปทดลองกับคนนะครับเขาก็เลยเอาแบคทีเรียที่ตายแล้วนะครับไปผสมอยู่ในเจลลี่ แล้วก็ลองให้ผู้สูงอายุอายุ 65 ปีนะครับลองกินเจลลี่ที่มีเจ้าแบคทีเรียที่ตายแล้วเนี่ยครับ 10,000 ล้านเซลล์ดู เทียบกับผู้สูงอายุใน วัยเดียวกันนะครับที่ไม่ได้กิน หลังจากที่ผู้สูงอายุเนี่ยครับกิน โพสต์ไบโอติกส์ไปสักพักหนึ่งนะครับประมาณ 3 สัปดาห์ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พาผู้สูงอายุทั้ง 2 กลุ่มนะครับไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยเขาก็เอาผู้สูงอายุนะครับไปเจาะเลือดดูซิว่าเลือดของกลุ่มไหนนะครับมีปริมาณของแอนติบอดีมากกว่ากัน เขาก็เจอว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่กินโพสต์ไบโอติกส์เนี่ยครับเจอว่ามีแอนติบอดีที่เยอะกว่า ก็เป็นการสะท้อนว่าหลังจากกินโพสต์ไบโอติกส์ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยครับมันสามารถที่จะไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาว มันสร้างแอนติบอดีได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าโดยปกติแล้วครับผู้สูงอายุอะระบบภูมิคุ้มกันจะไม่ค่อยดีใช่ไหมการฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะไม่สามารถจะไปกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นเท่าไหร่ การกินโพสต์ไบโอติกตัวนี้ครับเป็นการเสริมทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยตอบสนองต่อวัคซีน แล้วก็ทำให้มีแอนติบอดีเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ นอกจากจะเจอว่าโพสต์ไบโอติกตัวนี้ครับกินไปแล้วเนี่ยมันสามารถจะไปช่วย boost ระบบภูมิคุ้มกันหลังจากฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุใช่ไหมก็เจอว่าโพสต์ไบโอติกส์ตัวนี้ครับสามารถจะช่วยให้คนมีความถี่ที่จะเป็นหวัดลดน้อยลง หรือว่าถ้าเป็นหวัดเนี่ยก็มีความรุนแรงของโรคเนี่ยที่ลดน้อยลงได้นะครับ ก็มีงานวิจัยที่นำผู้หญิงอายุ 18 ปีนะครับ 200 กว่าคนนะครับมาลองกินโพสต์ไบโอติกตัวนี้นะครับที่ 10,000 ล้านเซลล์ เทียบกับการกินโพสต์ไบโอติกตัวนี้เหมือนกันที่ 30,000 ล้านเซลล์ เทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่กินเลยนะครับ แล้วก็เก็บสถิติดูซิว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความถี่ในการเป็นหวัดแตกต่างกันยังไง ก็เจอว่ากลุ่มที่กิน Postbiotics Paracasei MCC1849 เนี่ยครับมีความถี่ในการเป็นหวัดที่น้อยกว่ากลุ่มอื่น แล้วก็ความรุนแรงของโรคเนี่ยก็น้อยกว่าด้วยนะครับ ผลจากการทดลองเนี่ยเขาเจอว่าการกิน Postbiotics เพียงแค่ 10,000 ล้านเซลล์เนี่ยครับให้ผลที่ดีกว่าการกิน Postbiotics 30,000 ล้านเซลล์ เป็นการสะท้อนว่าการกิน Postbiotics เยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับร่างกายนะครับ มันจะมีค่าที่เหมาะสมเพียงค่าใดค่าหนึ่งเท่านั้น ซึ่งก็จะเป็นค่าที่อย.เนี่ยมักจะกำหนดให้เรารับประทานนะครับ หลังจากที่นักวิจัยทำ clinical studies แล้วก็เจอว่าการกิน postbiotics ตัวนี้ครับ มันส่งผลดีต่อร่างกายโดยเฉพาะเรื่องของ immune ทีนี้ next step เนี่ยนักวิจัยเขาต้องมาคิดต่อแล้วว่าจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะกิน postbiotics ได้ยังไงนะครับ ทีนี้การทำในอุตสาหกรรมเนี่ยครับเขาก็จะนำเจ้าแบคทีเรียชนิดนี้ครับก็คือเจ้า Paracasei MCC1849 เนี่ยไปเลี้ยงเพิ่มจำนวนนะครับ ซึ่งการเลี้ยงแบคทีเรียเนี่ยครับไม่ได้ยากเลยครับ ก็คือเลี้ยงในอุณหภูมิ 37 องศาให้อาหารที่มันชอบนะครับ พอเลี้ยงไปเรื่อยแบคทีเรียก็จะค่อยๆเพิ่มจำนวน แล้วมันก็เพิ่มจำนวนที่เร็วมากๆนะครับ ในขณะที่มันเติบโตแล้วก็แบ่งเซลล์เพิ่มจำนวนนะครับมันก็จะสร้างสารดีๆซึ่งเป็นโพสต์ไบโอติกเนี่ยเก็บเอาไว้ในเซลล์ หลังจากนั้นครับพอเราได้ปริมาณของแบคทีเรียเยอะปริมาณหนึ่งนะครับ เขาก็จะเอาแบคทีเรียกลุ่มนี้ครับไป pasteurize ก็คือเอาไปฆ่านี่แหละด้วยอุณหภูมิที่สูง ก็เลยเรียกว่า heat kill bacteria ก็คือการฆ่าด้วยความร้อนนั่นเองนะครับ เพื่อให้แบคทีเรียมันตาย จากนั้นเนี่ยพอแบคทีเรียมันตายแล้วเนี่ยครับเขาก็จะเอาไปบดเป็นผงด้วยการทำ lyophilize หรือว่าการทำ freeze drying นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วนะครับแบคทีเรียที่มันตายแล้วที่ถูกฆ่าด้วยความร้อน ซึ่งยังมีโพสต์ไบโอติกอยู่เนี่ยก็จะถูกบดออกมาเป็นผง แล้วก็บรรจุอยู่ในแพ็กเกจส่งมาให้กับผู้บริโภคนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยไปซื้อโพสต์ไบโอติกรับประทานเนี่ยก็มักจะเจอผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในซอง ซึ่งเป็นรูปของผงนะครับ สามารถที่จะแกะซองแล้วก็กรอกเข้าปากได้เลย แล้วก็ดื่มน้ำตามนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกที่จะกรอกปากนะครับ ก็สามารถที่จะฉีกซองออก แล้วก็เทโพสต์ไบโอติกที่เป็นผงนะครับผสมกับของเหลวอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นน้ำที่อุณหภูมิห้อง หรืออาจจะเป็นน้ำร้อน หรือว่าอาจจะเป็นกาแฟร้อนๆก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า postbiotics เนี่ยมันมีความ stable ในความร้อนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะชงกับเครื่องดื่มร้อนๆในการรับประทานได้เลย เจ้า postbiotic ที่กินเข้าไปเนี่ยมันก็ยัง active แล้วก็ทำงานได้อยู่นะครับ แล้วการกิน postbiotics ให้ดีควรจะกินตอนไหน จริงๆ ผมก็อยากบอกว่ากินได้ทุกเวลาเลยครับที่คุณสะดวกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ postbiotics เนี่ยครับมันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันระหว่างวัน เวลาที่เราต้องออกนอกบ้านไปเผชิญกับฝุ่นควันหรือว่าสารพิษต่างๆนะครับก็สามารถที่จะกินได้ตั้งแต่ตอนเช้าเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะให้ postbiotics เนี่ยไปช่วยในการฟื้นฟูร่างกายเนี่ยก็สามารถที่จะกินได้ตอนก่อนเข้านอนนะครับแล้วถามว่าต้องกินเยอะแค่ไหน คำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์เลยครับ แต่ละสายพันธุ์ของแบคทีเรียที่นำมาผลิต postbiotics เนี่ยครับ มันจะมีปริมาณที่เหมาะสมแตกต่างกันไป มันก็ขึ้นอยู่กับว่างานวิจัยแล้วก็ clinical studies ที่ผู้วิจัยเนี่ยเขาศึกษาเนี่ยตัวเลขไหนมันเป็นตัวเลขที่เหมาะสมที่สุดที่จะทำให้เกิดผลดีกับร่างกาย ทางผู้ผลิตแล้วก็อย.เนี่ยครับเขาจะเลือกตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขที่เหมาะสมสำหรับในการบริโภคต่อวันนะครับ ก็ไม่ควรจะกินเกินนะครับ อย่างในกรณีของ Paracasei MCC1849 เนี่ยครับทางอย.เองก็กำหนดไว้ว่าควรจะกินไม่เกิน 10,000 ล้านตัวต่อวันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการกินมากกว่า 10,000 ล้านตัวเนี่ยก็ไม่ได้จะเป็นอันตรายกับร่างกายนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผู้ทำวิจัยเนี่ยครับเขาต้องศึกษาเรื่องของ safety ในการกิน postbiotics อยู่แล้วนะครับ ว่าสามารถจะกินได้มากสุดเท่าไหร่ แล้วก็ปลอดภัยไหมในการกินนานๆนะครับ มันมีงานวิจัยหนึ่งนะครับของ Paracasei ที่ให้ผู้ทดลองเนี่ยลองกิน Paracasei ที่โดสมากไปถึง 50,000 ล้านเซลล์ เป็นระยะเวลา 6 เดือน ก็พบว่ามีผลข้างเคียงที่น้อยมากนะครับ ไม่ต่างจากการกิน 10,000 ล้านเซลล์เลย แล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยเสริมเรื่องภูมิคุ้มกันทำให้ป่วยน้อยลงได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการยืนยันว่าการกินโพสต์ไบโอติกชนิดนี้ long term เนี่ยมันปลอดภัยแน่นอน ทางอย.เองเนี่ยเขาก็จะเป็นคนกำหนดครับ เขาจะพิจารณา จากงานวิจัยตั้งแต่ทำในห้องทดลอง clinical studies ที่ทำกับคนนะครับ แล้วก็จะเลือกค่าที่ค่อนข้างปลอดภัยอย่างเคสเนี้ยเขาเจอว่าแค่ 10,000 ล้านเซลล์เนี่ยก็เพียงพอและที่จะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ซึ่งการกินต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ควรจะทำด้วยนะครับ เพราะว่าตราบใดที่คุณกินโพสไบโอติกเข้าไปเนี่ยร่างกายก็จะมีสารสำคัญสำคัญที่จะคอยช่วย boost แล้วก็กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันไปเรื่อยๆ นั่นเองครับ ถามว่ามันมีใครที่ไม่ควรจะกิน postbiotics ไหมนะครับ จริงๆ มันมีข้อจำกัดหนึ่งของการทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ probiotics หรือว่า postbiotics นะครับ คือผู้วิจัยเองเนี่ยไม่สามารถที่จะทำ clinical studies กับเด็ก หรือว่าในผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้ลูกๆกิน postbiotics เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองกินจากโดสต่ำๆก่อนนะครับ สมมุติว่าแทนที่จะกิน 1 ซองที่เป็น 1 หน่วยบริโภค 10,000 ล้านเซลล์เนี่ยอาจจะกินเพียงแค่ครึ่งหนึ่งหรือว่า 1 ใน 4 ก่อน แล้วลองค่อยๆดูว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหมนะครับ จากนั้นค่อยๆขยับโดสขึ้นไปเรื่อยๆครับ ส่วนคุณแม่ที่กำลังตั้งท้องนะครับ ผมก็แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอก่อนว่าให้คุณหมอพิจารณาว่าตอนนี้ร่างกายเราแข็งแรงมากเพียงพอที่จะกินโพสไบโอติกหรือเปล่า ก็จะปลอดภัยนะครับ และสุดท้ายครับโพสไบโอติกเนี่ยสามารถที่จะกินร่วมกับวิตามิน หรือว่าเกลือแร่หรือว่า supplement อื่น ๆ ได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ และจริง ๆ แล้วเป็นสิ่งที่ควรทำด้วยนะครับ เพราะอย่างที่ผมพูดไปครับ ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันทำงานเป็นทีมนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราต้องการทีมงานที่หลากหลายเลยมาช่วยกันเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดขาวเองนะครับ จุลินทรีย์ชนิดที่ดีเอง รวมไปถึงวิตามินแล้วก็เกลือแร่ด้วยนะครับ อย่างเช่น วิตามินซีเนี่ยครับก็มีความสำคัญกับระบบภูมิคุ้มกันมากนะ หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าวิตามินซีเป็น antioxidant ที่จะไปช่วยกำจัดอนุมูลอิสระในร่างกายให้เราใช่ไหมครับ แต่ที่หลายคนอาจจะไม่รู้คือว่าในเม็ดเลือดขาวเกือบทุกชนิดเลยครับ มันจะสะสมวิตามินซีเอาไว้ในเซลล์ เพราะว่ามันช่วยทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเม็ดเลือดขาวชนิดที่ชื่อว่า neutrophil เนี่ยครับ การที่มันเก็บสะสมวิตามินซีไว้มากเพียงพอเนี่ย ก็จะทำให้มันสามารถที่จะ sense สิ่งแปลกปลอมได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถจะวิ่งไปหาสิ่งแปลกปลอมได้รวดเร็ว แล้วก็จัดการกับสิ่งแปลกปลอมได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ครับวิตามินซียังมีฤทธิ์เป็น anti inflammatory ก็คือสามารถจะลดการอักเสบในร่างกายได้นะครับ ก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากวิตามินซีแล้วเกลือแร่อย่างเช่น zinc หรือว่าสังกะสีเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ โดย zinc เนี่ยก็จะไปช่วยดูแลการทำงานของ DNA ให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็สามารถจะช่วยให้เซลล์ไหนที่มันเริ่มทำงานผิดเพี้ยนไปจากการที่มี DNA ทำงานผิดพลาดเนี่ยมันสามารถที่จะฆ่าตัวตายได้รวดเร็ว ก็คือเกิดกระบวนการ apoptosis ได้มีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันการเกิดมะเร็งได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังเจอว่า zinc เองสามารถที่จะไปช่วยกระตุ้นเม็ดเลือดขาวชนิด helper T cell ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวที่คอย support การทำงานของเม็ดเลือดขาวอื่น ๆ ให้ทำงานมีประสิทธิภาพเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็จะเห็นว่าทั้งวิตามินซี หรือว่า zinc เนี่ยมันมีกลไกในการดูแลระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยที่แตกต่างกัน แล้วก็แตกต่างกันจาก โพสต์ไบโอติกส์อย่าง Paracasei MCC1849 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการกิน supplement หรือว่าอาหารที่มันหลากหลายเนี่ยก็จะทำให้เราได้โมเลกุลที่หลากหลายชนิดเข้าไปช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้แบบครบถ้วน full team นั่นเองนะครับ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกับคำว่า postbiotics ไว้ หรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคำว่า heat kill bacteria เนี่ยจะได้รู้ว่ามันคือจุลินทรีย์ชนิดดีๆที่เป็นเชื้อตายที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ postbiotic ซึ่งเป็นสารที่ ready to use หรือว่าพร้อมใช้นั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาที่จะไปเลือกซื้อ postbiotics เนี่ยก็อย่าลืมดูว่าแบคทีเรียที่เขาเอามาใช้ผลิต postbiotics เนี่ยเป็นแบคทีเรียชนิดไหน strain อะไร เพราะว่าแบคทีเรียแต่ละ strain เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์กับร่างกายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นเจ้า Paracasei MCC1849 เนี่ยก็จะโดดเด่นเรื่องของภูมิคุ้มกันเป็นต้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็แนะนำให้คุณกินแบคทีเรียที่เป็นเชื้อเป็นด้วยก็คือโปรไบโอติกส์รวมถึงพืชผักผลไม้ที่เป็นอาหารของแบคทีเรียเชื้อเป็น รวมถึงแบคทีเรียเชื้อตายก็คือโพสต์ไบโอติกส์รวมไปถึงวิตามินแล้วก็เกลือแร่ให้หลากหลายอย่างเช่นวิตามินซีแล้วก็ zinc เพื่อที่จะให้ได้สารอาหารครบถ้วนที่เป็นทีมงานของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วถ้าเกิดว่าใครกินสารอาหารเหล่านี้ครบถ้วนอย่างสม่ำเสมอ รับรองได้ว่าระบบภูมิคุ้มกันของคุณก็จะดีแล้วก็จะป่วยน้อยลงครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, eye opening for your ears.